สวัสดีค่ะนกโตโยต้าชัวร์นะคะ อ่อนนุช วันนี้เราจะมา present Vios คันนี้นะคะ ปี 2018
Vios คันนี้เป็นเครื่อง 1.5e Minor Change Gear Auto ค่ะ เป็นรถปี 2018 นะคะ กิโลที่ 110,089 กิโลค่ะ ล้ออัลลอยขอบ 15 นะคะ สวยงามนะคะ ดูสีนะคะ เดี๋ยวชมรอบคันเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ ไฟท้าย 2 ชั้นของข้างหลังนี่สวยงามมากนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่างด้วยนะคะ ชมรอบรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะลูกค้า ถ้าสนใจทักมานะคะ ดูความสวยงามเนาะ ไฟโฉบเฉี่ยวข้างหน้า นะคะ มาชมภายในกันนะคะ ด้านในนะคะ ดูภายในของเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้า แล้วตัดด้วยเป็นลายแบบแนวสปอร์ตนะคะ ดูชมภายในนะคะ นี้เปิดราคาอยู่ที่ 428,000 นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตรงนี้เรามาคุยกันได้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ นกโตโยต้าชัวร์อ่อนนุช 0855162782 ค่ะ ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายก็จะมีห้องเก็บสัมภาระตรงนี้กว้างมากนะคะ แล้วดูข้างภายในนะคะ ดูกว้างมาก นะคะ ก็จะมี ยาง อะไหล่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้ก็คือรับดอกเบี้ยที่ 2.79 ขับฟรี 90 วัน หรือ 0% 12 เดือนนะคะ ถ้ายังไงสนใจติดต่อนกโตโยต้าชัวร์อ่อนนุช 0855162782 นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ